สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ขั้นตอนนะครับ แนะนำขั้นตอนการสมัครนะครับ ระบบ Exclusive วี ไอ พี นะครับ ก่อนการที่เราจะเปิดพอร์ตลงทุนนะครับ เราก็ต้องมาทำการสมัครสมาชิกก่อนนะครับ เป็นระบบหลังบ้านนะครับ เพื่อเข้าไปทำการฝากหรือถอนเงิน หรือทำธุรกรรมต่างๆนะครับ โดยลิงก์สมัครนะครับ เราสามารถขอได้จากผู้แนะนำของเราเองโดยตรงนะครับ หรือถ้าไม่มีผู้แนะนำนะครับ สามารถติดต่อแอดมินได้นะครับ ช่องทางติดต่อก็จะเป็น Facebook นะครับ MRC Trading นะครับผมสามารถทักเข้าไปได้นะครับ เราจะทำการส่งลิงก์ไปให้ เอาละครับ เรามาดูขั้นตอนนะครับ ในการสมัครนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้กรอกชื่อตัวเราเองนะครับ กรอกให้ถูกต้องนะครับ สังเกตตัวสะกดดีๆก่อนนะครับ แล้วก็นามสกุลนะครับ แล้วก็ใส่ password password นะครับต้องต้องมีตัวภาษาอังกฤษตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวเล็ก แล้วก็ตัวเลขนะครับ ทั้งหมด หก ตัวอักษรขึ้นไปนะครับ เอาที่เราจำได้นะครับ แล้วก็ re password ก็คือใส่ซ้ำนะครับ ให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลของเราเข้าไปนะครับ ที่เราใส่อีเมลเข้าไปแล้วนะครับ ตรง affiliate email นี้ไม่ต้องใส่นะครับ เพราะมันจะเป็นลิงก์ผู้แนะนำของเราเองนะครับ ส่วนประเทศก็ให้เลือกเป็น Thailand แต่ถ้าเป็นเราเป็นชาวต่างชาติก็เลือกประเทศนะครับ ตามที่เราอยู่อาศัยนะครับ แล้วก็ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปนะครับ ใส่ทั้งหมด สิบ ตัวให้ใส่ศูนย์นำหน้าด้วยนะครับ ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็กด sign up นะครับ รอสักครู่นะครับ พอระบบขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรานะครับทำการเข้าไปที่อีเมลที่เราทำการสมัครไว้ แล้วให้เราไปกดยืนยันนะครับ หน้าตาของเมลนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เขาส่งเข้ามาให้เรานะครับ ก็จะเป็น วี ไอ พี นะครับ Exclusive นะครับ ซี อาร์ เอ็ม เขาจะส่งมาให้เรา confirm นะครับ ก็มากดตรงนี้นะครับ ลิงก์ ลิงก์ตรงนี้ หลังจากที่เรากดแล้วเขาจะพาเรากลับมาที่หน้า Login ให้เราทำการกรอกนะครับ เป็นอีเมล แล้วก็ password เรานะครับ แล้วก็กด sign in เข้าไปนะครับ เพื่อเข้าสู่ระบบหลังบ้านของเราเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปถัดไปผมจะมาแนะนำนะครับ ขั้นตอนการฝากตังค์ถอนตังค์เปิดบัญชี เอ็ม ที โฟร์ นะครับ แล้วก็ เอ็ม ที โฟร์ มีบัญชีประเภทอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ฟังนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับผม